ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีเรือสแตนเลสนะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำนี้ก็เป็น เรือสแตนเลสความยาว สิบศอกนะครับ หรือความยาว ห้าเมตรนั่นเองนะครับ หากท่านใดสนใจเรือก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ลำนี้ก็เป็นเรือสแตนเลสขนาด ห้า เมตรนะครับ พื้นท้องกว้าง ห้าสิบห้า เซนนะครับ กาบสูง สามสิบ สามสิบสอง เซนนะครับผม ใส่แผ่นกันลื่นหัวท้ายให้เลยนะครับ มีแท่นเครื่องให้ครับ และมีบูชแท่นเครื่องให้ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ นะท่านใดสนใจก็สกิปกันมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สาม ก็ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ